ที่นี่หนาวเหมือนกันนะเนี่ย
หนาวไหมครับ หนาวไหม ไม่หนาวเลยนะ ดูสิแม่เสื้อสามชั้นเลยนะ
แต่ว่าไม่หนาวไง
ไม่หนาว
ไม่หนาวไม่หนาว
ครับ
เมื่อกี้คุณแม่ท่านเมื่อกี้จับมือครับ
อ่า
จับโอ้โหเหมือนสะเด็ดน้ำเลยจับแรงมาก ขอบคุณมากครับ
เขย่าเบาๆนะครับจับมือได้แต่เขย่าเบาๆเดี๋ยวความน่ารักของน้องชายคนนี้ของผมมันจะร่วงหล่นไปหายไป
ขอบคุณครับ
เนี่ยผมผมทำอะไรที่เมื่อกี้ทำให้น้องต้องเสียสมาธิผมก็พูดเอาใจน้องกัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไม่เย็นเจี๊ยบเลยแม่
<laughs>
นี่ทำเดี๋ยวทำให้ดูว่าเมื่อกี้เขาจับไง
จับยังไงครับ
ให้ตังค์เขาจับ หนึ่งแม่เขาจับงี้
เฮ้ย
เนี่ย
เดี๋ยว
แห้งเลยเมื่อกี้สะบัดดี
ไม่ใช่แม่มาดูคอนเสิร์ตหรือแม่มาเตะตะกร้อครับเนี่ยเฮ้ย
ขอบคุณครับแม่ อะไรนะอยากได้แดงๆสวยๆเสื้อหนูเอาไหมล่ะจะขายต่อ
อืม
อ๋ออยากได้รูป ขอบคุณครับ อ๋อได้เลยแม่เดี๋ยวขายต่อให้เสื้อไม่ต้องห่วง
น้องสาวสามคนนั้นเคยเคยชมไรอันไหมครับ ฝากด้วยนะฝากด้วยนะครับผม
น้องสาวสามคนนี้เหรอฮะ
อ่าครับไม่ใช่นะก็สามคนนั้น
อ๋อสามคนนู้น
ฝาก
อ๋อ
ฝากไรอันด้วยนะ อ่ะไปไปอยู่กับเขาเลยฝากให้แล้ว
ฝากไม่ใช่ไม่ใช่ฝากนะโอ้ยตัวมือต้อนรับด้วย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใช้คำว่า
ใช้คำว่าพวกหนู พี่ใหญ่มองข้ามพวกหนูไป ก็ไม่ได้ผิดนะเพราะเขาหน้าเด็กขนาดนี้
ใช่
ถูกไหมล่ะ
อืม
คือมันอาจจะมืดไง
ครับ
ตรงนี้หน้าเวทีอาจจะมืดพี่ใหญ่อาจจะมองผิดนิดนึงแต่จริงแล้วแม่เขาหน้าเด็กมาก
ไม่บางทีพี่อาจจะไม่ได้มองผิดแต่แม่เขาอาจจะอาศัยมั่วๆเอาช่วงเนี้ยชลมุนชลมุน
ใช่ใช่ใช่ พี่ใหญ่มองข้ามหนู
อืมเป็นคำที่อยู่ในหัวใจเราสองคนเลย
ใช่
ครับผม ยังไงแล้ว
อะไรนะ
ฟันยังไม่
ฟันยังไม่ขึ้นเลย ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว กลับบ้านไปถึงไม่ขึ้น
<laughs> เมื่อกี้
อ๋อ
ผมจะไม่พูดว่าเขามากระซิบอะไรกับผม
เรื่องจริง
พอกันแล้วเนี่ย
เรื่องจริงไม่ใช่ เล่าให้ฟัง คือหนูไม่ได้สังเกตวันนั้นไม่ได้สังเกตไม่สังเกตไม่สังเกต
อ่ะ ครับครับ
คือก็เจอกับแม่ปกติแม่เข้าไปงานประจำอยู่แล้วใช่ปะก็เจอแม่ก็ยิ้มให้ปกติเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้แม่ยิ้มสวยแปลกๆวันนี้ดูสวยแปลกๆแล้วสักพักหนึ่งก็มี
ใช่
เอฟ ซี ท่านอื่นบอกว่า แซวฟันเขาสิแซวฟันเขา หนูก็เลยอ๋อวันนี้ทำฟันมาสวยเลย
อ๋อ เนี่ย
นี่ขำขำแพ้แพ้แพ้ทาง
จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วผมบางคนก็ไม่เคยชมไรอันเขาก็จะไม่รู้หรอกว่าแม่ใส่ฟันปลอม
ครับ ใช่
แต่
บ้าฟันจริงฟันจริงฟันของคนจริงๆเอามาใส่
เหรอ
ดีที่เขาบอกเอาฟันของคนมาแต่นี้ไม่บอกเอาฟันหมา
แม่ก็อย่าพูดอย่างนั้นสิ
สนุกดีนะผมว่าวันนี้เราเราและแม่แม่หลุดกันเยอะมาก
วันนี้หนูก็ไม่ได้ดูดอะไรมานะมาดูดีด
จริงๆแล้วแค่กระซิบบอกพี่เนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ใช่ครับใช่
พี่ก็จะไม่พูดหรอกว่ามีอะไรแต่เราอะชอบเล่า
ใช่
อันรู้อันรู้โลกรู้อ่ะอันรู้โลกรู้
ไม่ได้ แต่ว่าสวยไหมล่ะสวยไหมล่ะทำมาแล้วก็สวยสวยสิ
อ๋อ ก็สวยไง
ใช่ใช่ทำมาแล้วสวย
แต่เวลากินก๋วยเตี๋ยวบอกถอดก่อนนะ
ไม่ใช่ผักมันติดซ่อมฟัน
กลัวจะ อืม พอเหอะ เนี่ยเนี่ย มันจะไม่มีอะไรเลยถ้าคุณไม่ทำ
นี่นี่ เดี๋ยวเล่าอะไรฟัง
เราเหรอเราอีกแล้วเอาเอาฟังเอาเอา
วันนั้นอัดรายการในหมดนี่
ครับ
แล้วก็มีลุงคนหนึ่งแก่แก่แล้วล่ะ
อืม
แล้วเขาใส่ฟันปลอมมาร้องเพลงครับ ทีนี้พอลองร้องไป แล้วฟันปลอมมันจะหลุด แล้วคราวเนี้ย มันอยู่มันช่วงที่ว่าให้คุณสับคุณลุงสัมภาษณ์ไงเดี๋ยวเทปออนแล้วไปดูนะครับ ลุงสัมภาษณ์ทีนี้ลุงบอกว่าเขาเป็นเขาชอบแต่งเพลงอ่าชอบแต่งเพลงเขาก็แต่งเพลงทีนี้เขาก็ร้องเพลงเขาแต่งไปร้องร้องแล้วมีท่อนหนึ่งเขาหยุดหยุดแล้วก็สะบัดอย่างงี้
ครับ
หนู หนูก็เลยสะกิดขำกับแม่สุ ว่าแม่ ลุงเขาหนาวป่ะหรือไง
เราก็คิดแบบบวกเยอะมากนะ
คิดบวกไปนึกว่าลุงเขาหนาวแม่บอก บ้าเหรอเขาใส่ฟันปลอมมันจะหลุด แล้วก็ร้องเพลงเลยรู้ป่ะร้องเพลงประกวดร้องยากด้วยเพลง ผิดได้เลยที่ขี้เหร่
ลองแบบลองร้องสมมติว่าร้องแล้วเราบังคับฟันตัวเองด้วยอ่ะลองสิ
โทษว่าผิดใช่ไหม ที่ไม่อย่างเงี้ย
เนี่ย
จริงๆ
เวลาเราอยู่ด้วยกันมันก็จะมีอะไรแบบนี้
จริงๆ แล้วอยู่กับหนูหน้าไม่ได้หนูเป็นคนขี้นินทา
เอาฟันเมื่อกี้มาใส่แล้วร้องเลย
อะไรนะ
เอาฟันเมื่อกี้มาใส่แล้วร้อง
เอาฟันเมื่อกี้มาใส่เดี๋ยวให้ผมร้องให้ผมร้องหรือให้ใส่ให้ไรอัน
แช่น้ำเกลืออยู่
หนูพี่ใหญ่อะใส่แล้วร้อง
เออโล่งใจ เยิ้มเชียว
ติดไว้ก่อนแล้วกัน ติดไว้ก่อนโอ้ยร้องเพลงดีกว่า
เออใช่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 
อ่ะครับอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลครับ
ครับ